ว่าขวัญเอ้ยขวัญมาอย่าร้องไห้งอแง ที่บ้านที่เรือนปกปักดูแล
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเรื่องราวกับเราในวันนี้นะคะ บรรยากาศบนเวทีดวลเพลงชิงทุนนี่ มันมีแรงดึงดูดบางอย่างเสมอเลยเนาะ
ใช่เลยครับ โดยเฉพาะวันแบบนี้ วันที่ประวัติศาสตร์ของรายการอาจจะต้องถูกบันทึกใหม่อีกครั้ง
ใช่ค่ะ เพราะวันนี้เราจะมาเจาะลึกเส้นทางการป้องกันแชมป์ที่น่าจะกดดันที่สุดครั้งหนึ่งเลยก็ว่าได้
ครับ ภารกิจป้องกันแชมป์ของน้องต้นข้าว
แค่ได้ยินตัวเลขก็รู้สึกถึงน้ำหนักบนบ่าแทนแล้วนะคะ
มันหนักมากครับ แล้วครั้งนี้ท้าทายมากจริง ๆ เพราะว่าเพลงที่น้องเลือกมาคือ อายแสงนีออนของราชินีลูกทุ่ง พุ่มพวงดวงจันทร์
โอ้โห เพลงระดับตำนานเลย
ครับ เพลงคลาสสิกมาก
คำถามสำคัญของเราวันนี้เลย ไม่ใช่แค่ว่าน้องจะชนะหรือเปล่า แต่คือภายใต้แรงกดดันมหาศาลขนาดนี้ อะไรที่ทำให้การแสดงของน้องต้นข้าวครั้งนี้มันยังพิเศษอยู่
อืม และที่สำคัญคือ คณะกรรมการมอบคำวิจารณ์เชิงลึกอะไรบ้าง ที่มันอาจจะเป็นเหมือนกุญแจสำคัญสู่การเป็นศิลปินในอนาคตของน้องเขาเลย
และเพื่อให้เห็นภาพความท้าทายชัดขึ้น เราต้องพูดถึงคู่แข่งก่อนเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ เราต้องพูดถึงมาตรฐานของผู้ท้าชิงในวันนั้น คุณพีหนุ่มจากร้อยเอ็ดที่ไม่ได้มาแค่เพื่อตัวเองนะ แต่มาพร้อมกับเป้าหมายที่น่าประทับใจมาก
งั้นเรามาเริ่มกันตรงนั้นเลยดีกว่าค่ะ เพื่อให้เห็นภาพว่ากำแพงที่แชมป์ต้องเจอในวันนั้นเนี่ย มันสูงขนาดไหน
ได้เลยครับ คุณพีหนุ่มวัย ยี่สิบสาม ปีจากร้อยเอ็ด
ค่ะ
เขามาแข่งเพื่อหาทุนไปซื้อนั่งร้านใหม่ให้กับธุรกิจเครื่องเสียงของคุณลุง
โห
คือมันไม่ใช่แค่ธุรกิจธรรมดานะครับ แต่เป็นธุรกิจที่แบบช่วยคนในชุมชนเลย รับงานราคาถูกมาก บางทีให้ชาวบ้านผ่อนจ่ายได้ด้วย
เรื่องราวเบื้องหลังแบบนี้มันเพิ่มมิติให้การแข่งขันจริงๆนะคะ มันมีความหมายมากกว่าแค่การโชว์เทคนิคแล้ว
ใช่ครับ มันคือการส่งผ่านความหวัง แล้วการแสดงของคุณพีในเพลงเงาะเกี้ยวสาวก็ทำได้ดีมากด้วย
แล้วกรรมการมองเห็นอะไรในตัวเขาบ้างคะ
จุดแข็งที่กรรมการเห็นตรงกันเลยนะ คือเนื้อเสียงที่เป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติขนาดไหนคะ
ครูสลาคุณวุฒิเอ่อท่านใช้คำว่าเอาเสียงมาใช้ได้สะอาดมาก คือเสียงพูดกับเสียงร้องเป็นโทนเดียวกันเลย ไม่มีการดัดเสียงเลยครับ
อืม ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่หาได้ยากนะ
ใช่ครับ แล้วพี่ไทยธนาวุฒิก็เสริมว่าร้องได้ตรงโน้ตเป๊ะ ออกเสียงก็ชัดมาก
มีวัตถุดิบชั้นเลิศอยู่ในมือเลย แต่การมีวัตถุดิบดีอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอ แล้วจุดไหนที่กรรมการมองว่าคุณพียังต้องเติมเข้าไปคะ
จุดที่เห็นตรงกันเลยก็คือขาดความพริ้วครับ
ขาดความพริ้ว
ครับ เป็นคำที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งนะ ครูสลาชี้ชัดเลยว่าสาเหตุหลักๆมาจากลูกคอ
ลูกคอเหรอคะ
ใช่ครับ ลูกคอที่ยังไม่จัดจ้านพอสำหรับเพลงแนวสนุกสนุกอย่างเงาะเกี้ยวสาว คือมีลูกคอนะครับ ไม่ใช่ไม่มี แต่พลังกับความคมมันยังไม่ถึงขั้นที่จะทำให้เพลงมันมีชีวิตชีวาแบบสุด
นึกภาพออกเลยค่ะ มันเหมือนรถที่เครื่องดีมาก แต่เกียร์ยังไม่ลื่นพอ พอมาตรฐานผู้ท้าชิงสูงขนาดนี้ มันยิ่งสะท้อนกลับไปเพิ่มแรงกดดันให้น้องต้นข้าวอีกหลายเท่าเลย
ๆ ถูกต้องเลยครับ ทีนี้เรามาถึงไฮไลท์สำคัญกันเลยดีกว่า
น้องต้นข้าวแชมป์ภายใต้ความกดดัน
ครับ ก่อนแข่งเนี่ยน้องเขายอมรับตรงๆเลยนะว่า รอบที่แล้วมีอาการเกร็ง
อ๋อ
ครับ จนมีจุดพลาดไปกรรมการถึงกับต้องแนะนำให้กลับไปหารู้สึกเหมือนวันแรกที่มาประกวด คือมาโชว์ ไม่ใช่มาป้องกันแชมป์
แต่พูดง่ายทำยากนะคะสำหรับเด็กคนหนึ่งที่ต้องแบกสถานะแชมป์ หกสิบแปด สมัย
ยากมากครับ และการเลือกเพลงอายแสงนีออนมาใช้ในสถานการณ์แบบนี้ผมว่ามันเป็นการตัดสินใจที่กล้าหาญมาก
กล้าหาญและเสี่ยงมากด้วย เพราะเพลงนี้ของแม่ผึ้งมันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคแล้ว
อืม ใช่เลย เพลงนี้มันต้องใช้ความเข้าใจชีวิต ต้องใช้อารมณ์ที่ลึกซึ้งมากๆในการถ่ายทอด มันต้องใช้เอ่อวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่สูงมากในการร้องให้ถึง
เอาละค่ะ งั้นเรามาเจาะลึกกันเลยว่าน้องต้นข้าวรับมือกับโจทย์ยากขนาดนี้ได้ยังไง เริ่มจากพี่ไทยธนาวุฒิเลยค่ะ ดูท่านจะตื่นเต้นเป็นพิเศษ
พี่ไทยนี่คือเคาะโต๊ะไม่หยุดเลยครับ
<laughs> ท่านชมแบบออกรสมาก มีประโยคนึงที่ทรงพลังมาก
ประโยคไหนครับ
คำชมที่บอกว่าการแสดงครั้งนี้มันสดมาก
สดมากแล้วก็ออกมาจากข้างในจริง ๆ ท่านบอกว่าน้องต้นข้าวมี inner ที่เกินวัยไปมาก
ทึ่งกับคำชมนี้มากเลยค่ะ แต่ในขณะเดียวกัน พี่ไทยก็ชี้จุดเล็ก ๆ ที่คนทั่วไปอาจจะไม่ทันสังเกตด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และนี่คือสิ่งที่ทำให้กรรมการต่างจากคนฟังทั่วไป ท่านชี้ไปที่ท่อน นอนกินน้ำตาแสนระอาเหนื่อยหน่าย
ค่ะ
ท่านมองว่าน้องลากคำว่าหน่าย ยาวเกินไปนิดเดียว พอมันยาวไป มันเลยไปเบียดเวลาของท่อนถัดไปทำให้คำว่าเจอแสง มันดูกระชับรวบรัดเกินไป
เป็นรายละเอียดระดับเสี้ยววินาทีเลยนะ แต่มันส่งผลต่ออารมณ์เพลงได้จริง ๆ
จริงครับ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งเรื่องคำว่านีออน
อ๋อ อันนี้น่าสนใจมากค่ะ
ครับ พี่ไทยบอกว่าคำว่านีออนตอนท้ายเพลงเนี่ย มันไม่ใช่ภาษาพูด แต่เป็นภาษาของเมโลดี้
ภาษาของเมโลดี
ใช่ครับ เมื่อเมโลดี้มันถูกออกแบบมาให้เป็นสองพยางค์คือนีออน นักร้องก็ต้องเคารพด้วยการออกเสียงแยกกันให้ชัด ไม่ใช่รวบเป็นนีออนเหมือนที่เราพูดกัน
เป็นการชี้แนะที่ละเอียดและมีค่ามากจริง ๆ แต่ถึงจะมีจุดติเล็กน้อย พี่ไทยก็ยังให้คำยกย่องสูงสุดอยู่ดี
ครับ ท่านบอกว่าน้องมีพรสวรรค์เอ่อพรสวรรค์ขั้นสูงสุด ก่อนจะทิ้งท้ายมุกตลกตามสไตล์ว่า ฟ้าหลังฝน ถนนลื่น
<laughs> ก็ทำเอาบรรยากาศผ่อนคลายไปได้เยอะเลยค่ะ แล้วถ้าพี่ไทยมองในมุมเทคนิค พี่เป็กกี้ศรีธัญญาก็มองอีกมุมหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พี่เป็กกี้มองทะลุไปถึงเรื่องจิตวิทยาในสนามแข่งเลย ซึ่งน่าสนใจมาก
มุมมองนี้น่าสนใจค่ะ เพราะมันเชื่อมกับปัญหาเรื่องอาการเกร็งที่น้องกำลังเจออยู่พอดี พี่เป็กกี้วิเคราะห์ว่ายังไงคะ
พี่เป็กกี้ให้ภาพที่ชัดเจนมากครับ ท่านบอกว่าในสนามแข่งที่ทุกคนเก่งใกล้ๆกันเนี่ย คนที่จะฉายแววได้มากที่สุด ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดนะ
แต่เป็น
แต่เป็นคนที่รับมือกับความกดดันได้ดีที่สุดต่างหาก
อืม
ท่านเปรียบเลยว่า ถ้าน้องต้นข้าวสลัดความกดดันออกไปได้หมดจดนะ เธอจะเป็นเหมือนดาวที่เจิดจรัสแสงเลย
นึกภาพออกเลยค่ะ เหมือนกับว่า ความสามารถของน้องคือยานอวกาศที่ทรงพลัง แต่ความกดดันมันคือชั้นบรรยากาศที่คอยต้านไว้ ถ้าทะลุไปได้เมื่อไหร่ ก็จะไปได้ไกลแบบไร้ขีดจำกัดเลย
เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากครับ ซึ่งมันก็ตอกย้ำว่า สมรภูมิที่แท้จริงของน้องตอนนี้ คือการสู้กับตัวเอง
และนั่นก็นำเรามาสู่กรรมการท่านสุดท้าย ที่เป็นเหมือนหัวใจของการวิจารณ์ครั้งนี้เลย ครูสลาคุณวุฒิ
ครับสำหรับครูสลา ท่านมองไปไกลกว่าการแข่งวันนี้อีก ท่านมองไปถึงอนาคตบนเส้นทางศิลปินของน้องเลย
คำชมของครูสลานี้ลึกซึ้งมากนะคะ ท่านไม่ได้ใช้คำว่าเพราะหรือเก่ง แต่ใช้คำว่า น้องร้องเพลงสไตล์แม่ผึ้งได้สะดุดใจ
คำว่าสะดุดใจของครูสลานี้ความหมายซ่อนอยู่เยอะมากครับ ท่านขยายความว่าที่มันสะดุดใจเพราะเสียงที่ร้องออกมา มันยังเป็นธรรมชาติของน้องอยู่เต็มเปี่ยม
อ๋อ
ท่านใช้คำว่า ไม่ได้ปรุงเสียง ไม่ได้ปั้นคำ ไม่ได้เค้นเสียง ซึ่งหาได้ยากมากในเด็กรุ่นใหม่ แต่น้องต้นข้าวสามารถเก็บจิตวิญญาณของต้นฉบับมาได้ แต่ยังถ่ายทอดผ่านเสียงของตัวเอง
เป็นคำชมที่ให้เกียรติมากเลยนะคะ แต่ในขณะเดียวกัน สิ่งที่ตามมาหลังจากคำชมกลับเป็นข้อกังวล
ใช่ครับ นี่คือจุดที่สำคัญที่สุดเลย ครูสลาบอกว่า ท่านไม่กังวลเรื่องความเก่งของน้องอีกแล้ว แต่ท่านเริ่มกังวลในสิ่งที่อยู่เหนือกว่านั้น
กังวลเรื่องอะไรคะ
ท่านกังวลว่า ด้วยความที่น้องเก่งเกินวัย อาจจะทำให้น้องเริ่มล้นและปรุงการแสดงมากเกินไป
อืม
ท่านบอกว่า เริ่มเห็นสัญญาณของการ acting การดีไซน์ท่าทาง แววตาที่มันดู แบบว่าจงใจเกินไปหน่อย
เหมือนกับว่ามันไม่ได้ออกมาจากความรู้สึกข้างในจริง ๆ แต่มาจากการออกแบบไว้ล่วงหน้า
ถูกต้องครับ ซึ่งมันอาจจะดูสวยงามสมบูรณ์แบบ แต่มันขาดความสดความจริงไป นี่คือกับดักของคนที่มีพรสวรรค์สูงเลย
แล้วครูสลานแนะนำน้องว่ายังไงคะ
ท่านแนะนำว่าอยากให้ทุกอย่างมันออกมาตามธรรมชาติ ให้มันมาตามห้วงอารมณ์ ไม่ใช่การออกแบบ
ฟังแล้วเหนื่อยแทนเลยนะคะ คือเป็นคำแนะนำที่ดีมาก แต่สำหรับเด็กคนหนึ่งที่ต้องรับความคาดหวังขนาดนี้ มันหนักหน่วงจริง
แล้วครูสลาก็ทิ้งท้ายด้วยประโยคทองที่ผมว่ามันคือบทสรุปของทั้งหมดเลย
ประโยคที่ว่า
ร้องเพลงนอกจากร้องให้เขายอมรับแล้วเนี่ย ต้องร้องให้เขายอมรักด้วย
ค่ะ พอได้ยินประโยคนี้แล้วมันเหมือนโดนค้อนทุบเลยนะ มันคมมาก การทำให้คนยอมรับในความสามารถ มันอาจจะมาจากเทคนิคที่ไร้ที่ติ
ครับ
แต่การทำให้คนยอมรักเนี่ยสิ
มันต้องมาจากอะไรที่ลึกกว่านั้น
มันต้องมาจากความจริงใจ ความเป็นธรรมชาติ
ถูกต้องครับ นี่คือสิ่งที่ครูสลากำลังจะบอกน้องต้นข้าวว่า เธอมีพื้นฐานทุกอย่างแล้ว แต่อย่าหลงไปกับดักของความเก่งของตัวเองจนลืมแก่นแท้ตรงนี้ไป
ซึ่งแนวคิดเรื่องยอมรับกับยอมรับนี่ มันเป็นแก่นของการเป็นศิลปินในทุกแขนงเลยนะคะ
ใช่เลยครับ เราจะเห็นปรากฏการณ์นี้ในวงการอื่น ๆ ด้วย อย่างนักแสดงที่เทคนิคดีเลิศ แต่คนดูรู้สึกว่าเขาแค่เล่นเป็น ไม่ได้เป็นตัวละครนั้นจริงๆ
อืม
หรือนักดนตรีที่เล่นได้เร็วมาก คนก็จะยอมรับว่าเก่ง แต่เพลงที่ทำให้คนฟังร้องไห้ได้ อาจจะมาจากโน้ตง่าย ๆ ไม่กี่ตัว แต่มาจากหัวใจจริง
การวิเคราะห์ที่ลึกซึ้งมากค่ะ เอาละค่ะ หลังจากคำวิจารณ์ที่เข้มข้นขนาดนี้ ก็มาถึงช่วงเวลาตัดสิน
ๆ ครับ และผลก็คือ น้องต้นข้าว สามารถชนะใจกรรมการ คว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จ
ค่ะ
ซึ่งครูสลาก็ให้ทัศนะไว้นะครับว่า วันนี้ทั้งคู่ร้องดีมาก แต่สิ่งที่ทำให้น้องต้นข้าวเหลื่อมไปนิดหน่อยก็คือ การไปถึงจุดที่เรียกว่าสุดได้มากกว่า
ในขณะที่คุณพีอาจจะเสียเปรียบจากการเลือกเพลง
ใช่ครับ เพลงที่ต้องใช้ลูกคอเยอะ ซึ่งยังไม่ใช่จุดแข็งที่สุดของเขาในวันนั้น
แต่ถึงแม้คุณพีจะไม่ได้เป็นแชมป์ก็มีช่วงเวลาที่น่าประทับใจมากเกิดขึ้นนะคะ
ใช่เลยครับ ตอนที่สปอนเซอร์ของรายการมอบนั่งร้าน หก ชุดให้ตามความฝันของเขา
เป็นภาพที่ย้ำเตือนอีกครั้งว่าเวทีนี้มอบโอกาสให้ทุกคนจริงๆ
เป็นโมเมนต์ที่ดีมากเลยครับ มันทำให้เห็นว่าชัยชนะไม่ได้มีรูปแบบเดียว การได้ทำตามฝันเพื่อช่วยครอบครัว ชุมชนของตัวเอง ก็เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน
ส่วนแชมป์ของเราน้องต้นข้าวก็ได้ไปหมุนวงล้อเงินทุนได้เพิ่มอีกหมื่นบาทรวมเป็น สามหมื่น บาทแล้ว
ครับ ถ้ามองย้อนกลับไปทั้งหมด ชัยชนะครั้งนี้ของน้องต้นข้าว มันเลยไม่ได้มาจากแค่เสียงร้องที่ไพเราะอย่างเดียว
แต่มันมาจากการต่อสู้กับความกดดันข้างในตัวเองและพรสวรรค์ที่กำลังได้รับการเจียระไนจากคำแนะนำที่ล้ำค่า
ใช่ครับ คำวิจารณ์ของกรรมการ โดยเฉพาะจากครูสลา ไม่ใช่แค่การชี้ข้อบกพร่องนะ แต่มันคือการมอบแผนที่เดินทางให้กับศิลปินดาวรุ่งคนหนึ่งเลย
เป็นการเตือนให้ระวังกับดักของความเก่งกาจของตัวเองที่อาจจะทำให้การแสดงล้นหรือปรุงจนขาดความจริงใจไป
ถูกต้องครับ ซึ่งคำแนะนำแบบนี้มักจะไม่ได้มอบให้กับนักร้องทั่วๆไปนะ แต่จะมอบให้กับคนที่มีแววเป็นอัจฉริยะเท่านั้น
เพราะคนกลุ่มนี้มีแนวโน้มที่จะพัฒนาเทคนิคไปได้เร็วกว่าคนอื่น จนอาจจะลืมเรื่องของหัวใจในบทเพลงไป
ใช่เลยครับ ซึ่งมันก็นำเรามาสู่บทสรุปและคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้
ถ้ามองไปข้างหน้า ความท้าทายที่แท้จริงสำหรับอัจฉริยะดาวรุ่งอย่างน้องต้นข้าว อาจจะไม่ใช่คู่แข่งคนถัดไปแล้วล่ะค่ะ
แต่เป็นคำสอนของครูสลานั่นเอง
ค่ะ จะทำอย่างไรให้การร้องที่สมบูรณ์แบบทางเทคนิค ยังคงไว้ซึ่งหัวใจและความรู้สึกที่จริงแท้ นี่คือโจทย์ข้อสุดท้ายที่ยากที่สุด คือการทำให้ผู้ฟังไม่เพียงแค่ยอมรับในความเก่ง แต่ต้องทำให้พวกเขายอมเปิดใจ ยอมรับในความเป็นศิลปินของเธอให้ได้ ซึ่งนี่คือโจทย์ที่ใหญ่กว่าการป้องกันแชมป์ครั้งไหนๆเลยค่ะ
มือกวายแปล แม่มีจิตเพลงกล่อม ขอบคุณจ้า